Hit the road, Jack, and don't you come back.
สวัสดีค่ะ มาพบกับครูส้มนะคะ ในจังหวะ Jive นะคะ วันนี้เป็น EP ที่
48
นะคะ EP ที่แล้วเราจบ Basic Group ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อ routine ให้เต้นกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ผู้ช่วยครูนะคะ คุณอโนมาสิริพรพานิชจะเต้นเป็นเท้าฝ่ายหญิงให้นะคะ ส่วนครูเต้นเป็นเท้าฝ่ายชายนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฟิกเกอร์ตัวแรก Basic in Place
Don't you come back no more, no more, no more, no more.
มี 8 9 ใช้ดนตรี 6 beat นะคะ ไป 1 2 3 4 5 6 ดูที่เท้าฝ่ายชายค่ะ ตอนนี้น้ำหนักเราอยู่เท้าขวานะคะก้าวที่ 1 เท้าซ้ายมาชิดเท้าขวาก้าวที่ 2 ย้ำน้ำหนักที่เท้าขวาก้าวที่ 3 4 5 เป็น side chassé 3 4 5ก้าวที่ 6 7 8 เป็น side chassé 6 7 8 นะคะ นับเป็น timing นะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ต่อไปดูที่เท้าฝ่ายหญิงค่ะ ตอนนี้น้ำหนักจะอยู่ที่เท้าซ้ายนะคะก้าวที่ 1 เท้าขวามาชิดเท้าซ้ายก้าวที่ 2 ย้ำน้ำหนักที่เท้าซ้ายก้าวที่ 3 4 5 เป็น side chassé 3 4 5ก้าวที่ 6 7 8 เป็น side chassé 6 7 8 นะคะ นับเป็น timing ค่ะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 เข้าคู่อีกทีนะคะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 ต่อ figure ตัวที่ 2 นะคะ ชื่อว่า Fallaway Rock นะคะ
Don't you come back no more, no more, no more, no more.
1 2 3 4 5 6 ดูที่เท้าฝ่ายชายนะคะก้าวที่ 1 turn ซ้าย 1 8 เท้าซ้ายลงหลังก้าวที่ 2 ย้ำน้ำหนักที่เท้าขวาก้าวที่ 3 4 5 turn กลับมาแล้วทำ side chassé 3 4 5 นะคะก้าวที่ 6 7 8 ทำ side chassé 6 7 8 นะคะ นับเป็น timing นะคะ 1 2 3 4 5 6 ดูที่เท้าฝ่ายหญิงค่ะ ก้าวที่1 turn ขวา1 4เท้าขวาลงหลัง ก้าวที่2ย้ำน้ำหนักที่เท้าซ้าย ก้าวที่3 4 5 turn กลับมาแล้วทำ side chassé 3 4 5ก้าวที่6 7 8เป็น side chassé 6 7 8นับเป็น timing ค่ะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 เข้าคู่อีกทีนะคะ 1 2 3 4 5 6 จะมี figure หลายตัวนะคะ ที่อยู่ในตำแหน่งโค้ชแล้วก้าวที่1กับก้าวที่2เนี่ย จะมาจาก Fallaway Rock นะคะต่อไปเนี่ย ถ้า figure ตัวต่อไปก้าวที่1ก้าวที่2เป็นแบบ Fallaway Rock ครูจะใช้คำว่า1 2ของ Fallaway Rock นะคะ ให้เราเข้าใจตรงกันนะคะครูจะไม่อธิบายว่าก้าวที่1มีมุม turn เท่าไหร่ทั้งหญิงทั้งชายครูจะพูดไปเลยว่า1 2ของ Fallaway Rock ซึ่งมันก็คือตัวตะกี้ตัว Fallaway Rock นะคะ วันนี้ครูให้ไป2ตัวนะคะคือ Basic in Place และ Fallaway Rock แล้วเราพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
What you say?